คดี 112 10 คดีค่ะ แล้วก็คดีการเมืองอื่นๆ รวมเป็น 31 คดีนะคะ อยากจะถามอาจารย์ยุทธพรค่ะว่า ในการนิรโทษกรรมที่กำลังจะเกิด จะมีการพูดคุย การเปิดโต๊ะหรือเปิดวง เพื่อให้พูดคุยกับนักกิจกรรม นักเคลื่อนไหวที่ มีคดีทางการเมืองอยู่ณขณะนี้ไหมคะ แล้วก็อย่างรุ้งเองเนี่ยคดีก็กำลังคืบใกล้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เราจะต้องไปรอการนิรโทษกรรมในคุก หรือเปล่าคะแบบ คนอย่างพวกเรา สำหรับพวกท่าน ควรจะติดคุก หรือเปล่า เป็นคำถามค่ะ แล้วก็อยากจะถามต่อวิทยากรทั้ง3ท่าน เข้าใจว่ามันคงเป็นคำถามที่ซ้ำซาก แต่ก็อยากจะฟังค่ะว่าทั้ง3ท่านมีความคิดเห็นว่า 112 ควรจะได้รับการนิรโทษกรรมหรือไม่เพราะอะไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญมาแล้วนะเราเคยเชิญมาแล้วมีทั้งกลุ่มชุมนุมในอดีตนะครับจนไปถึงกลุ่มในปัจจุบันด้วยนะครับแต่ว่าขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อท่านที่เชิญเพราะว่ามันอาจจะเป็นสิทธิ์ของเขานะครับแต่ว่า มีการเชิญครับมีการเชิญเดี๋ยว ลงจากเวทีเดี๋ยวบอกลุงได้ว่าเชิญใครนะครับคราวนี้เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยเราได้มีการรับฟังมุมมองนะครับมุมมองในการที่จะ แสดงความคิดเห็นนะครับต่อทั้งเหตุการณ์ทางการเมืองในอดีตแล้วก็การชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนะในช่วงปี 2563 ถึง 2567 นะคือจริงๆมีหลายกลุ่มนะครับแต่ว่าผมเรียกรวมๆใช้คำว่ากลุ่มเยาวชนละกันนะครับอันนี้ก็คือในกลุ่ม 2563 ถึง 2567 นะครับก็มีการเชิญมานะครับคราวนี้หลังจากนี้ไปเนี่ยกระบวนการในการที่จะพูดคุยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับโดยมุมมองส่วนตัวเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่จะต้องมีเวทีในการพูดคุยกันนะแต่ว่าเวทีการพูดคุยเนี่ยมันจะต้องเกิดขึ้นในชั้นเมื่อข้อเสนอเนี่ยเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรไปแล้วนะเนื่องจากว่ากรรมาธิการชุดนี้สิ้นเดือนนี้ก็จบแล้วครับหมดวาระหมด เรื่องของการทำหน้าที่แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะไปจัดเวทีอะไรได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการจัดเวทีต่างๆก็ต้องเป็นหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎรเพราะว่านี่คือกฎหมายนะครับของรัฐสภานะครับของสภาผู้แทนราษฎรนะดังนั้นเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับผมไม่เห็นด้วยว่าถ้าเรื่องนี้เข้าปุ๊บแล้วสภาผู้แทนราษฎรจะไปยกมือกันในสภาเลยนะครับโหวตผ่านไม่ผ่านอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะแต่เรื่องนี้ควรจะต้องมีพื้นที่ในการพูดคุยกันก่อนจากทุกๆมุมทุกๆกลุ่มนะจากผู้ได้รับผลกระทบต่างๆด้วยนะแล้วจึงนำไปสู่การตัดสินใจนะครับของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งในการพูดคุยเนี่ยมันก็อาจจะใช้ทั้งเรื่องของการพูดคุยแบบสาธารณะก็ได้นะครับเพื่อเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับฟังมุมคิดมุมมองที่มีความหลากหลายนะครับสภาผู้แทนราษฎรก็มีทรัพยากรอะไรที่จัดได้อยู่แล้วครับสถานที่นะงบประมาณของเขาเนี่ยก็ทำได้หรือการ รับฟังความคิดเห็นพี่น้องประชาชนนะครับทั่วประเทศต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็หลังจากนั้นจึงนำบรรดาความคิดเห็นเหล่านี้มาประกอบการตัดสินใจนะเพราะว่าเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยมันจะใช้หลักเพียงแค่เรื่องของประชาธิปไตยแบบผ่านผู้แทนเนี่ยมันไม่ได้นะครับนะการไปยกมือในสภาเสียงข้างมากผ่านข้างน้อยไม่ผ่านไม่ได้หรอกครับนะแต่มันต้องใช้หลักที่เราเรียกว่าประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือนะร่วมกันจนสังคมตกผลึกแล้วก็จึงไปขับเคลื่อนสู่การเป็นกฎหมายต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพลังด้วยอย่างที่เรียนว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่จบที่สภาผู้แทนแต่มันต้องไปเข้าวุฒิสภานะแล้วถ้าสภาผู้แทนเนี่ยสามารถที่จะใช้พลังของประชาชนตรงนี้นะในการสะท้อนภาพเนี่ยเข้าไปสู่กระบวนการต่อไปเมื่อมันผ่านเข้าไปสู่วุฒิสภาเนี่ยนะมันก็จะเป็นพลังที่สะท้อนว่านี่คือเสียงของประชาชนนะครับนี่คือความต้องการประชาชนนี่คือความเดือดร้อนนะของประชาชนที่ควรจะต้องได้รับการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะครับไม่ควรที่จะต้องได้รับผลจากการกระทำทางการเมืองทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็น 112 หรือไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในมาตราอื่นก็ตามนะถ้าเป็นผลจากการทำทางการเมืองนะควรจะต้องได้รับการนิรโทษกรรมนะส่วนวิธีการกระบวนการยังไงเดี๋ยวว่ากันต่อนะจากการพูดคุยจากการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้สังคมเนี่ยเดินหน้าไปได้นะครับครับขอบคุณครับ
ผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตรา 112 ด้วย 2 เหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลแรกก็คือมันเป็นเรื่องของการยืนยันแล้วก็เป็นการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เป็นการพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์อย่างยั่งยืนด้วยนะครับ ประการที่ 2 ก็คือเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดในทางนิติศาสตร์นะครับผมมองว่าตัวกฎหมายมาตรา 112 เนี่ยมีปัญหานะครับแล้วก็กระบวนการยุติธรรม ที่เกี่ยวข้องกับมาตรานี้ก็มีปัญหานะครับเพราะแล้วเนี่ยพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็จะเป็นการส่งสัญญาณถึงความมีปัญหาของมาตรา 112 และกระบวนการยุติธรรมที่เกี่ยวข้องซึ่งจะต้องนำไปสู่การร่วมกันแก้ปัญหาใน step ต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมยืนยันอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้นะครับว่า คดี112เนี่ยโดยสภาพเนี่ยเป็นความผิดทางการเมืองโดยแท้เมื่อเราพิจารณาคดีการเมืองในนัยยะที่มุ่งเน้นไปที่การกระทำความผิดทางการเมืองอันนี้ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือคดี112เนี่ยเป็นคดีการเมืองในนัยยะที่มุ่งเน้นไปที่การพิจารณาคดีที่ใช้วัตถุประสงค์ทางการเมืองหมายความว่า112เนี่ยเป็นคดีการเมืองแน่ๆไม่มีทางเป็นอื่นนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าเราตั้งธงในการนิรโทษกรรมหรือว่าวางฐานในการนิรโทษกรรมว่าเราจะนิรโทษกรรมคดีการเมืองเนี่ย ถ้าเราไม่นิรโทษกรรมคดี112เนี่ยถือว่าเป็นความล้มเหลวทางตรรกะอย่างยิ่งเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราบอกว่า112ถ้าเราเข้าใจว่า112เป็นคดีการเมืองแล้วเราจะนิรโทษกรรมคดีการเมืองไปตัด112ออกเนี่ยไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับดังนั้นถ้าเรายืนยันว่าเราจะนิรโทษกรรมคดีการเมือง เราก็ต้องยืนยันว่าต้องนิรโทษกรรมคดี112ด้วยเพราะคดี112เป็นคดีการเมืองอย่างแน่นอนขอบคุณครับ